สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดู ดิสเบรคหลังเวฟ 110i นะครับ ตัวนี้นะก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังพี่เขาเลือกเป็นสีแดงนะ ด้านหลังก็เป็น ปั๊ม เวฟ 125 หรือ MSX ล้อหน้านะครับ ประมาณนี้ นะครับผมเนี่ยนะ แล้วก็สายเนี่ยเป็นของ โมลินเลสซิ่งนะครับโมลินเลสซิ่งแล้วก็ไอ้ ปั๊มหน้าเนี่ย <coughs> ปั๊มหน้าตัวเนี้ย ก็จะมีกระปุกน้ำมัน อยู่ด้วยนะครับ มันจะมีอยู่กระปุกน้ำมันอยู่กับตัวมันพอดีนะครับผม แล้วก็สปริง ผมก็ใส่นะใส่สปริงตรงนี้ให้เชื่อม ตรง arm ให้นะ เพื่อให้มันเกาะ สปริงได้นะครับผม คลิปนี้ถ่ายดูสั้นๆนะครับผม นะก็ถือว่าเบรกอยู่ดีลากล้อดีด้วยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าลูกค้าจะ ถูกใจหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะครับผม แท็กที่จะถอยตูด นี่เรียบร้อยแล้วผมลองขับแล้วนะ เห็นไหม อันนี้ ตัว spacer ด้านในก็สามารถใส่ได้เลยนะครับผม นี่ ก็คือใครสนใจ spacer ตัวเนี้ย ก็สามารถสั่งที่ผมได้นะครับ ตัวเดียวก็ขายนะ แล้วก็จานก็มี spacer ผมก็มีนะครับ ปั๊มผมก็มีนะครับ แล้วแต่ใครสนใจ นะครับผมเนี่ย สายก็ไล่ไปตามนี้นะ นี่นะล้อก็จะประมาณนี้นะฮะ ล้อใส่จานเบรกใหม่ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมไม่มากกว่านี้ <coughs> เดี๋ยววิ่งไปสักพักก็จะลื่นกว่านี้นะครับนี่นะให้บอกตรงๆนะ ใช้งานไปสักพักก็จะลื่นกว่านี้นะครับ ฝนตกแล้วนะ นี่นะก็จะมันจะมีร่องสไลด์อยู่ตรง เนี้ยนะเวลาเลื่อนเข้าเลื่อนออกมันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ มันจะไม่ชนโช้คตรงนี้ก็ไม่ชนโช้คนะครับ จะห่างพอดีแล้วก็เวลา จะเป็นผ้าเบรกอะไรนี่ก็ใช้น็อตตัวนี้ตัวเดียวเอ้ยสองตัวตัวนี้แล้วก็ตัวล่าง นะแล้วก็ยกปั๊มออกได้เลยนะไม่ต้องถอดแกนล้อนะครับผมอันนี้ผมใช้ ไอ้ ปั๊มหน้ามาใส่ปั๊มหลังนะครับ แล้วก็ทำขาขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่จานหน้าของเวฟนะครับผมที่ทำอยู่เนี่ยเป็นจานหน้า แบบนี้นะใช้จานหน้ารุ่นนี้แล้วก็บางทีก็ ลูกค้าอยากได้ปั๊มแบบนี้ผมก็ทำปั๊มแบบปั๊มตัวหน้าให้นะครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับที่ทำอยู่นะ อันนี้คือใช้จานตัวนี้แล้วก็ ใช้ปั๊มรุ่นนี้หรือว่าเป็นปั๊มตัวนี้นะที่ลูกค้าสนใจอยู่นะผมก็ทำให้ตามนี้เลยนะครับผม ลูกค้าเลือกได้นะครับผม นี่นะคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผม